มาเกี่ยวข้าวนะคะยายมาเกี่ยวข้าวทุ่งนานะคะข้าวเย็นๆอากาศดีๆ เกี่ยวข้าวไปแล้วตั้งเยอะเมื่อกี้นี่ยายเก่งๆว่าเจ้าของเก่ง
เกี่ยวเอาดอกแม่เอามา อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ยายเห็นหน้าหมอนวดบ่เอา
สวยมากๆ ทุ่งนาในเมืองนะคะกลางเมืองเลยนะคะทุ่งนากลางเมืองตรงนู้นจะเป็นแมคโครนะคะแมคโคร เราโน่นเลยค่ะเห็นป้ายแมคโครไหมคะ
ไป
ฝั่งนู้นก็เป็นถนนหลักนะคะอุดรเมืองเลยนะคะ นี่ เกี่ยวข้าวเสร็จก็มานวดกันนะคะพี่น้องปวดหลังปวดเอวนะคะมานวดกันนะคะโอ้ยนอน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  เกี่ยวข้าวเสร็จก็นวดนะคะยายมาหน่อยนึงพอได้นวดกับเขานะคะ <laughs> มีแห้งมีแห้งว่าซ่าน
ให้ปูนวดเด้อปูเอ้ย
อืม
ไปเด้อ นวด
นวดกลางทุ่งนาเลยนะคะปวดหลังนะคะถ้าใครมาเกี่ยวข้าวบ้านนี้จะได้นวด นวดก่อนกลับบ้านนะคะทุกคน
เป็นของชำร่วย
ของจำด้วย
ดูนะคะดูทุ่งนาของเรานะคะทุ่งนาของเขา
อู้ลันสุดบ่
ไม่ใช่ของเรานะคะของเขานะคะ ทุ่งนาทุ่งนาสวยๆ ข้าวงามๆนะคะทุกคนข้าวงามๆกระดูกสันหลังของชาตินะคะกว่าจะจะได้ข้าวแต่ละเม็ดนี่มันลำบากมากนะคะทุกคนกินข้าวก็ ก็อย่าให้หล่นนะคะ ข้าวแต่ละเม็ด
ไม่ได้วิทยุมันหันอยู่
อย่าให้เหลือนะคะ
มาเด้อมาเด้อไอ้น้อย
ทุกคน
เป็นแล้วมาไง
คุณน้อยคุณน้อย
บอลนวดบ่ปวดแล้ว
ปวดใจเพื่อนปวดใจ
เก่งเหรอปวดแขน
นี่ที่เราเกี่ยวเสร็จกันเมื่อกี้นี้นะคะ ก็จะวางข้าวแบบนี้นะคะ วางแล้วก็พอแห้งแล้วก็มาหอบแล้วก็มัด แล้วก็ขึ้นไปให้ลดสีนะคะสีข้าว นี่เกี่ยวเสร็จแล้วนะคะช่วงนี้แต่มันยังไม่เสร็จนะคะ มันจะเหลือแต่ข้าวล้มนี่เสร็จแล้ว
เนี่ยใครที่เกี่ยวเก่งจะเป็นสภาพแบบนี้ค่ะ
ไอ้ที่เกี่ยวข้าวเก่งๆจะเป็นสภาพแบบนี้
โอดโอยแบบนี้ค่ะ
นี่นะคะคนเกี่ยวข้าวเก่ง ลักเสร็จแล้วก็มาบีบเส้นบีบเอ็นกันนะคะ จะดีมากๆนะคะ ทุกคน
เดี๋ยวเรียนมาบอกค่ะ
เออจะเรียนเหรอ
ยายก็มาบวช
เก็บเป็น นั่นคือนี่
ก็เปิดร้านนวด
อืม หัวหนวดได้ไหมเป็นไอ้คนเกี่ยวข้าว เป็นเด็กยังปวดที่บ้านเด้อ
เกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกตาม
มาเด้อมาเด้อมาเด้อมาหนวดเด้อผู้ใดเบิ่งอยู่นั่นน่ะ
การติดตามนะคะสวัสดีค่ะเกี่ยวข้าวนะคะเกี่ยวข้าวยายมาเกี่ยวข้าวสวัสดี